ส่วนนี้ไปติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นในรอบวันในชีพจรข่าวกันค่ะ
ตำรวจคุมตัวร้อยตำรวจโทชวรินทร์ รัฐศักดิ์สิริอดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคเพื่อไทยมาดำเนินคดีหลังถูกศาลอาญาออกหมายจับเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาคดีฉ้อโกงทรัพย์มูลค่าสิบเอ็ดล้านบาทที่บริษัทในกัมพูชาจ่ายเป็นค่าปูนซีเมนต์ด้านร้อยตำรวจโทชวรินทร์ปฏิเสธข้อหาโดยระบุว่านำเงินที่ได้ไปทำบุญสร้างเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกและจะยื่นขอประกันตัวชั้นศาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่พบอุปสรรคคือไม่สามารถย้ายผู้ที่อาศัยและหน่วยงานราชการในพื้นที่เดิมออกได้ทันตามเวลาที่กำหนดส่งผลให้การก่อสร้างล่าช้าคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะผู้บริหารกทมเร่งรัดให้เทศกิจตรวจตราและกวดขันหากพบมีการจอดรถหรือตั้งแผงค้าทับเส้นทางจักรยานในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ของกรุงเทพมหานครให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัด หน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกันจัดงานวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้แนวคิดผนึกกำลังคืนผืนป่าเพื่อประชาชนเพื่อให้ระลึกถึงผลเสียและอันตรายอันเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ที่กรมป่าไม้ กรมปศุสัตว์ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นและภาคเอกชนจัดงานกระบือแห่งชาติครั้งที่ สิบเก้า ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ โดยมีกิจกรรมจัดแสดงนิทรรศการวิชาการด้านปศุสัตว์การประกวดกระบือชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการประกวดและแข่งขันภูมิปัญญาไทย นายอกนิษฐ์คลังแสงรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกำหนดแผนพัฒนาบุคลากร ห้า ปีระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นางรัตนาศรีเหรันรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมอบโล่ประกาศเกียรติคุณครูดีไม่มีอบายมุขเพื่อยกย่องบุคลากรทางการศึกษาที่ดำเนินชีวิตโดยปราศจากอบายมุขเป็นต้นแบบและสร้างเครือข่ายครูป้องกันแก้ปัญหาอบายมุขในโรงเรียน